วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการส่งงานแล้วก็เผยแพร่งานบน Google Sites นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนสังเกตปุ่มขวามือนะคะ ที่เขียนว่าเผยแพร่นะคะ ให้นักเรียนคลิกลงไป จะมีเขียนว่าที่อยู่เว็บนะคะ ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อนักเรียนที่เป็นภาษาอังกฤษ ชื่อจริงหรือว่าชื่อเล่นก็ได้นะคะ ไม่ต้องยาวนะคะ เอาที่พอจำง่ายเนาะครูจะพิมพ์ว่าครูเจน หลังจากนั้นให้ไปที่จัดการนะคะ จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกก็คือชื่อนี้ใช้ได้นะคะ ไปที่จัดการ หลังจากนั้นให้นักเรียนเลือกนะคะสองอย่างนี้จะมีให้เราเลือกว่าเว็บไซต์ที่เผยแพร่เป็นสาธารณะหรือไม่นะคะ ให้เราเลือกเป็นสาธารณะนะคะ แล้วก็ให้เปลี่ยนตรงนี้เป็น Editor เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เป็นทุกคนที่มีลิงก์นะคะ จะใช้เป็นโรงเรียนบอกกูวิทยาเฉยๆ หรือว่าทุกคนที่มีลิงก์ก็ได้นะคะ แต่ว่าตรงที่เผยแพร่เว็บไซต์ให้เป็นสาธารณะนะคะ หลังจากนั้นไม่ต้องทำอะไรนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กอะไรเพิ่มเติมเนาะ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ทีนี้สามารถกดเผยแพร่เว็บไซต์ของเราได้เลย รอประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ จะขึ้นว่าเผยแพร่เว็บไซต์ของคุณสำเร็จแล้วให้คลิกที่ดูนะคะ ทีนี้มันก็จะขึ้นเป็นหน้าเว็บไซต์ที่เราได้ออกแบบไปนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ ทีนี้หลังจากที่เผยแพร่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ไปดูตรงที่ครูกำลังชี้อยู่ก็คือเป็นรูปคล้ายๆคลิปหรือว่ารูปลิงก์นะคะ ให้เรียนคลิกตรงนี้นะคะ เพื่อทำการคัดลอกลิงก์ของตัว Google Site อันนี้เข้าไปส่งใน Google Classroom นะคะ เวลาส่งงานให้ครูเนาะต้องคลิกที่ตัวนี้ คลิกที่เผยแพร่ตั้งค่าให้เป็นสาธารณะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้มาคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะมันจะเป็นลิงก์ของเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้เราสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้ แล้วก็นำไปส่งใน Google Classroom ได้เลยค่ะ ครูจะเปิดอีกแท็บหนึ่งขึ้นมานะคะ เป็น Google Classroom เนาะโอเค ครูจะยืม Classroom ของเพื่อนนะคะ ที่เป็นนักเรียนเนาะจำลองการเป็นนักเรียนขึ้นมา 1 คนนะคะ ของนักเรียนจะขึ้นเป็นหน้าต่างนี้ให้ไปหัวข้อที่การส่งงานนะคะ หลังจากนั้นให้กดคลิกตัวงานนะคะ ให้เลือกตรงเพิ่มหรือสร้างแล้วไปที่ลิงก์แล้วก็นำลิงก์ที่เราได้ทำการ Copy จาก Google Site เมื่อกี้นำมาวาง แล้วก็นำไปส่งใน Classroom ได้เลย